วันนี้เราไปเที่ยวจีนกันนะครับ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับ เราไปเฉิงตูนะครับ ไปกันประมาณ 4-5 วันนะครับ นี่ครับ เราก็ออกเดินทาง วันนี้เป็นวันแห่งการเดินทางนะครับ ออกเดินทางตั้งแต่บ่ายโมงจากอยุธยานะครับ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ นัดไว้บ่าย 3นะครับ โดยทัวร์ชื่อเมอรี่นะครับ ไปถึงก็ค่อนข้างจะช้าแล้วนะครับ ไปถึงบ่าย 3:15 วนหาที่จอดรถครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับเราถ่ายรูปกับยักษ์นะครับ เพิ่งรู้ว่ายักษ์มีเยอะมากเลยนะ มีทั้งหมดเท่าที่เห็นมี 6 ตัวละ มีสีต่างๆครับ แดงเขียวเหลืองน้ำเงินนะครับ แต่ว่าไม่รู้มีมากกว่านี้เปล่าไปถ่ายข้างในนะครับ มีกวนเกษียณสมุทรครับ จากนั้นเราก็ไปเช็คอินกันนะครับ เช็คอินไปเพื่อไปประเทศจีนนะครับ ไปที่ด่านตม.ไทย แล้วก็ไปที่เรามิราเคิลนะครับ เพื่อกินอาหารเย็นนะครับ แล้วก็แลกแต้มแลก point ครับ เพื่อไปกินอาหารเย็นกัน ก่อนที่จะขึ้นเครื่องตอน 5 โมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าที่บนเครื่องก็จะเป็น low cost นะครับ ไม่มีอาหารเย็นให้นะครับ อาหารเย็นก็เป็นข้าวมันไก่ มีเกี๊ยวน้ำ มีอะไรอร่อยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็ไปขึ้นเครื่องกันนะครับ ขึ้น shuttle bus นะครับ ไปที่เครื่องบินของเราเวียดเจ็ตแอร์นะครับ ใช้ระยะเวลาบินประมาณ 5 ชั่วโมงไปเฉิงตูนะครับ ก็เรียกว่ากว่าจะถึงก็น่าจะ 4 ทุ่มกว่าๆ กว่าจะไปถึงโรงแรมก็น่าสัก 5 ทุ่มนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็มีโปรแกรมว่าต้องตื่นตี 5:30 ออก 7 โมงเช้านะครับ นี่ครับกำลังจะ take off แล้วนะครับ มีหอพักการสูงๆด้วยไกลๆนะครับ นี่ take off แล้วนะครับ ก็เห็นตึกรามบ้านเรือนของกรุงเทพนะครับ เล็กนิดเดียว แล้วก็เมฆก็กำลังสวยนะครับ
เมฆสวยจัง
ตอนนี้ก็ใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
มันคือเมฆนะครับ
ใกล้จะ 6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับสักพักก็เริ่มมืดลงนะครับ คุณก็หลับสบายนะครับ ในขณะที่บนเครื่องนี่เกิด turbulence ประมาณ 3 รอบนะครับ พนักงานบอกเรียกว่าน่ากลัวทีเดียว ครับนี่เรากำลังจะถึงเมืองเฉิงตูแล้วครับ สนามบินลง landing แล้วนะครับ ขณะนี้ก็เวลาที่นู่นก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ เรียกว่าวันนี้เป็นวันแห่งการเดินทางอย่างเดียวเลย ไม่ได้เที่ยวยังไม่ได้เที่ยวอะไรนะครับ เดินทางไปถึงเมืองจีนนะครับ อยู่ในมณฑลเสฉวนนะครับ แล้วก็ชื่อเมืองเฉิงตูนะครับ เฉิงตูนะครับ สนามบินเขาก็ใหญ่นะครับ เป็น International Airport เลยนะครับ สนามบินใหม่แล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ เดินไกลทีเดียวก็จะถึง belt รับกระเป๋านะครับ ข้างทางก็จะมีศิลปะวัฒนธรรมจีนต่างๆ ที่สอดแทรกมาระหว่างทางเดินเลื่อนนะครับ เขาก็จะมีนี่ลูกศรไฟด้วยนะครับ ให้ทิศทางการเดินนะครับ นี่ครับกระเป๋าเขาเป็นแบบระบบ ว่างตรงไหนเขาก็ปล่อยออกมานะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ครับในสุดก็ รับกระเป๋า เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็เดินไปสู่ทางที่เขาจัดไว้สำหรับรถบัสจอดรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จับจองพื้นที่นะครับ บนรถ เลือกที่นั่งกันด้านหลังนะครับ นี่ครับไกด์ไทยชื่อ มโนนะครับ ไกด์จีนก็ชื่อ ลูลูนะครับ ก็พูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พอฟังได้นะครับ เขากินยาหงจินเทียนด้วย <laughs> มีจำหน่ายเพื่อปรับสภาพกับพรุ่งนี้จะขึ้นที่สูงกันนะครับ 3,000 กว่าเมตรนะครับว่าร่างกายจะรับไหวไหม ห้องกว้างขวางมากนะครับ โรงแรมที่นอนนะครับ เสียดายใช้ได้น้อยนะครับ เพราะว่า ใช้ได้สัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ ในการนอน นี่ครับก็กินยารสชาติก็ พอได้ พอกินได้ ปุณก็บอกว่าอร่อยดีครับ กินกันคนละ 2 ขวด กลางคืนนี้ พรุ่งนี้อีก 2 ขวดนะครับ หงจินเทียน